สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริยากุศนักเลขที่ 21 ชั้นม.6/1 ค่ะ ไม่ได้กำลังจะโดดเรียนค่ะ คือด้วยความที่เราอยู่โรงเรียนนี้มา 5 ปีครึ่งแล้วทำให้เราอยากจะ present และนำเสนอสถานที่ที่เราชอบมากที่สุดแห่งหนึ่งในโรงเรียน ซึ่งนั่นก็คือ ห้องคอมค่ะ ห้องคอมสองนะคะ เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมอย่างหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งมีแอร์ที่เย็นมากด้านหลังสามตัวนู่นนี่นั่น แอร์เย็นเจี๊ยบเลยเข้ามาแบบโอ้โหอย่างกับขึ้นสวรรค์ Planet World และเราก็มีโปรเจคเตอร์ค่ะ โปรเจคเตอร์แบบใหญ่มาก ใหญ่เบิ้ม ใหญ่ที่สุดเลยแบบใหญ่เห็นปะใหญ่มาก ภาพกล้องชัดกว่านี้เพื่อน ซึ่งข้อดีของที่นี่นะคะ ก็มีอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือหน้าจอใหญ่มากค่ะนะหน้าจอใหญ่เหมาะกับการเล่นเกมคลิกๆปั้นก็สุดยอดไปเลยค่ะ มีข้อดีหลากหลายชนิดค่ะ ยกเว้นห้ามเอาขนมหรือข้าวขึ้นมากิน ซึ่งน่าจะเป็นเหตุผลที่ทุกคนรู้กันหมดนะคะดีเวอร์ข้อดีอย่างที่สองห้องคอมนะคะ นอนใต้โต๊ะค่ะ ใต้โต๊ะห้องคอมเป็นห้องที่นอนสะดวกสบายมากค่ะนะคะอย่างเช่นเพื่อนคนนี้นะคะ ที่กำลังนั่งอยู่ตรงใต้โต๊ะคอม ซึ่งเป็นสถานที่ที่ดีมากเลยค่ะทำกิจกรรมหลายอย่างได้ค่ะ อยู่บนกินข้าวค่ะ เพราะว่าครูท่านนั้นเป็นครูที่โหดที่สุดค่ะ
Into the thick of it. Into the thick of
สุดค่ะ เขาจะว่าเอา เพราะฉะนั้น อย่าเอาอะไรเข้ามากินในห้องนะคะ